ก็สวัสดี FC นะครับ ผมดังลูเมีย วันนี้อยู่กับเกม TTD กันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่กันในอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ อัปเดตที่ 75 นั่นเองเนาะ กว่าจะอัพเนี่ยใช้เวลานานมาก แต่ตอนนี้ได้ทำการอัปเดตแล้วเนาะ ก็ในวันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตใหม่เข้ามาบ้างนะคนดู โอเคอันดับแรกที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกกล่องใหม่นะคนดูเป็นกล่องแฟน หรือแบบว่าเขาเรียกอะไรวะพัดลมนะครับ เป็นแบบว่าตัวละครพัดลมนะ ก็มีทั้งหมดเนี่ย3ตัวด้วยกันนะคนดูมี 60%เนาะ39 นะครับ แล้วก็มี 1%นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวคล้ายๆพัดลมนะ ก็ใช้ gem ในการสุ่มนั่นเองนะคนดูนะ ตัวต่อไปเนี่ยเป็น limited นะครับ คล้ายๆตัวพวกพลุอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ใช้เป็น Robux ในการสุ่มนะคนดู มีตัวสีเขียวนะครับ แล้วก็ตัวสีฟ้านะ โอกาสออกนี่คือเวอร์มากนะครับเนาะ0005 แล้วก็ 9999 นะครับเนาะ มี 2 ตัวนั่นเองนะคนดูนะ แล้วก็มีตัวละครที่เป็น Robux นะครับ มาใหม่นะ อยู่ที่ 399 Robux นั่นเองนะครับ เป็นตัว Robux นะคนดู เป็นคล้ายๆ Limited Edition นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีอีก 2 ตัวนั่นเองนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะคนดู เป็นตัวละครหน้าตู้นั่นเองเนาะ ไม่รู้ว่ามาหรือยังนะ แต่ผมเนี่ยมีแล้วเนาะ โอเคครับคนดูมันยังไม่มาเนาะ ก็อยากให้ดูตัวละครแล้วกันนะ โอเคครับคนดูนี่ก็จะเป็น2ตัวละครใหม่ที่เข้ามาในอัปเดตนี้เนาะ ก็เป็นตัวละครหน้าตู้นะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นตัวละครในอัปเดตนี้นะครับผมนะระดับ mythic นั่นเองนะคนดูนะครับ นี่นะเป็นหน้าตาคล้ายๆหน้ามึนๆหน่อยนะครับ2ตัวเนาะนะครับ โอเคครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้ายักษ์ใหญ่กันเลยเนาะ ก็เป็นเจ้าตัวพัดลมนะครับ คนดูเป็นพัดลมเบอร์10นะครับพัดลมเบอร์3นะครับผม อันนี้พัดลมเบอร์1นะเบอร์2และนี่เบอร์3นะครับผมนะ ก็ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวพัดลมเบอร์3กันนะ โอกาสออกเนี่ยคือ 1% นะครับผมนะมาดูกันนะครับว่าจะโหดไหมนะ DPS เนี่ยอยู่ที่ 80,000 กันเลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างเวอร์นะคนดูนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไอ้เจ้าพัดลมเบอร์3เนี่ยมันจะโหดหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าเนาะว่าพัดลมเบอร์3ของเราเนี่ยมันจะตึงหรือเปล่านะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน Toilet Tower Defense นะครับผม พี่ขอแนะนำเว็บนี้เลยนะ bew pakorn นั่นเองนะครับผมนะ มีตัวละครใน Toilet Tower Defense ให้เราเลือกซื้อมากมายนั่นเองนะครับผมดูนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครจาก Skibidi Tower Defense นะครับให้เราเลือกซื้อมากมายเลยนะ โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวแว่นตึงๆ แล้วก็ยังมีตัวละครใน Toilet Tower Defense ให้เลือกซื้ออีกมากมายเหมือนกันนะครับผมนะ สามารถกดคลิกแล้วสั่งซื้อได้เลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี map Blox Fruits นะครับ เป็นบริการขายไก่ตัน Blox Fruits นะครับ สามารถสั่งซื้อได้เหมือนกันนะครับผมนะ บริการดีปลอดภัยไว้ใจได้แล้วก็ส่งไวทันทีนะครับผมนะ ต้อง ร้านนี้เลยนะครับ bew pakorn เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสามารถมาสั่งซื้อกันได้นะคนดูนะโอเคครับตอนนี้ก็เข้าเกมมาแล้วเนาะอยู่กันในด่านปาล์มพาราไดซ์เหมือนเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนด่านเลยนะครับด่านลูกรักของผมนั่นเองโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองวางกันดูนะว่าเจ้าตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับใช้เงินอยู่ที่750นะคนดูเป็นตัวคล้ายๆพัดลมแบบนี้โอ้โห วงใหญ่มากนะคนดูเป็นวงสีแดงนะเอ้ยผมไม่เคยเห็นวงนี้เลยวะ เป็นวงสีแดงปนสีเขาเรียก สีขาวนะโอเคเดี๋ยวเราจะวางเลยเฮ้ยโอ้เอฟเฟกต์สวยมากนะคนดูเป็นเอฟเฟกต์แบบว่าพัดลมถือพัดลมอีกทีหนึ่ง <laughs> โคตรเท่เลยนะคนดูนะโอ้ย โจมตีเนี่ยเป็น2รูปแบบนะคนดูเป็นรูปแบบที่1นี่ก็เป็นรูปแบบคล้ายๆเลเซอร์ตรงทองนะแล้วก็เป็นพัดลมนะครับอุ้ยสวยมากนะน่าจะเป็น Full LE ถ้าผมเดานะเนี่ยรอบเนี่ย อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่เห็นเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมี skill ในการผลักมอนนะครับมันผลักมอนหรือผม lag อันนี้ก็ไม่รู้นะครับน่าจะ lag มากกว่านะ <laughs> damage ขั้นต้นนะครับอยู่ที่ 1,000 นะคนดูแล้วก็มีระยะอยู่ที่ 41.2 นะครับแต่ไม่รู้ว่า ได้จากไอ้เจ้า buff นี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขายทิ้งก่อนแล้วกันอ๋อนี่ไง มีระยะอยู่ที่ 40 นะครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่ 0.5 นะคนดูแล้วก็มีอันนี้อยู่ที่ 1.5 นะครับน่าจะเป็นการผลักมอนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่เห็นเขาว่ามันผลักมอนได้เนาะโอเคครับเดี๋ยวเราจะอัพขั้นแรกเลยนะครับใช้ 1,250 นะคนดูนะครับจัดไปโอ้ยมีตรงนี้เพิ่มมานะครับเป็นกระบังเนาะเป็นพัดลมเพิ่มมาอีก2ตัวนะครับตัวเดียวไม่พอต้องอีก2ตัวนะครับจะได้เย็นๆนะ <laughs> damage เนี่ยเด้งไปอยู่ที่ 2,000 นะคนดูแล้วก็มีระยะอยู่ที่ 40 เท่าเดิมนะ แล้วก็ cooldown เนี่ยลดลงเหลือ 0.5 นะครับ ไอแล้วก็ไอ้นี้อยู่ที่ 1.5 นะคนดูนะค่อนข้างเยี่ยตึงนะวงแดงเนี่ยน่าจะเป็นวง Full LE นะคนดูนะครับก็คือแบบมอนตายหมดเลยนะครับแล้วก็ไอ้นี่น่าจะเป็นวงทีละตัวนะไอ้วงข่าวเนี่ยจากเท่าที่ดูนะคนดูเพราะว่ามันก็โดนหมดเลยนะ ประมาณนี้น่าจะโหดอยู่นะสำหรับตัวนี้เนาะโอเคเดี๋ยวอัพขั้นต่อไปนะครับใช้ 2,000 นะคนดูจัดไปนะครับโอ้ยมีปีกนะครับคนดูมีปีกโผล่ออกมาเนาะแต่ทำไมมอนมันหลุดวะ damage มันไม่ค่อยเสถียรเรื่องไงนี่ มีปีกเพิ่มขึ้นมานะคนดูนะแล้วก็ยังเป็นวงเลเซอร์อยู่เหมือนเดิมนะครับ damage เนี่ยเด้งไปอยู่ที่ 3,750 cooldown ที่ 0.5 นะแล้วก็ระยะอยู่ที่ 40 นั่นเองนะคนดูนะประมาณนี้นะครับผมอัพขั้นต่อไปเนี่ยอยู่ที่ 5,000 นะคนดูเดี๋ยวเราจะลองอัพกันดูนะเรียบร้อยโอ้โหมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นออร่านะคนดู damage เนี่ยเด้งไปอยู่ที่ 1,500 กันเลยทีเดียวนะครับระยะอยู่ที่ 50 นะครับ cooldown ที่ 0.5 นะแล้วก็อันนี้อยู่ที่เท่าเดิมครับนั่นคือ 1.5 นั่นเองเนาะ อุ้ยค่อนข้างดีเลยนะคนดู เป็นตัวละครที่แอบตึงนะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างตึงนะครับแอบตึงอยู่อัพเกรดขั้นต่อไปอยู่ที่ 10,000 นะคนดูนะโอเคเดี๋ยวรอตังค์กันสักหน่อยแล้วกันเนาะโอเคครับคนดูตอนนี้ก็ผมก็มีตังค์ 10,000 แล้วนะเดี๋ยวเราจะลองอัพกันดูนะใช้ 10,000 นั่นเองนะคนดูนะจัดไปอุ้ยยังอัพไม่ตันอีกนะคนดูมีแท่งยาวๆเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับคนดูนะนี่นะครับผม damage เนี่ยเด้งไปอยู่ที่ 16,000 นั่นเองนะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่ 50 นะคนดูแล้วก็ cooldown ที่ 0.5 นะค่อนข้างตึงจัดเลยนะครับเนาะคือแบบตึงจัดเลยอะดูดิ ตัวเดียวนี่แบบว่าเอาแบบไม่ลงเลย นะครับผมเนาะโอ้อัพขั้นต่อไปอยู่ที่ 30,000 เลยนะโอ้แพงมากโอ้ 30,000 เลยนะคนดูผมคงต้องกลับมาอัพตัวตังค์แล้วแหละไม่งั้นไม่ไหวนะคนดูนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาอัพตังค์ก่อนนะคนดูเพราะว่าเรายังไม่มีตังค์ในการอัพนะคนดู โอเคก็เดี๋ยวไปดูตอนที่ผมมีสัก 30,000 เลยแล้วกันเนาะ โอเคครับคนดูตอนนี้ก็ผมได้ทำการอัพเจ้าตัวนี้เต็มไปที่เรียบร้อยแล้วนะคนดูนะนี่นะครับ damage อยู่ที่ 40,000 นะโอ้กว่าจะเต็มนี่ก็ช้ามากเลยนะคนดูนะครับกว่าจะได้ตังค์เนาะ นี่นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ damage เนี่ยอยู่ที่ 40,000 นะครับแล้วก็ cooldown ที่ 0.5 นะคนดูแล้วก็ระยะที่ 65 นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้อยู่ที่ 1.5 นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมีการโดน stun ด้วยนะคนดูตอนแรกผมนึกว่ามันไม่โดน stun เนาะแต่มันมีการโดน stun ได้ด้วยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคนดูนะ นะครับผมหน้าตาก็ประมาณนี้บอกเลยว่าตึงจัดนะครับวงก็กว้างขึ้นด้วยนะคนดู นะครับผมประมาณนี้นะก็เดี๋ยวผมจะขายเจ้าตัวนี้ทิ้งนะครับผมแล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าถ้าผมวางเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะรอดหรือเปล่านะคนดู แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่ามันอยู่ข้างหน้ามากนะคนดูอาจจะโดน stun แล้วก็มอนก็น่าจะไหลได้นะถ้าแพ้นี่ก็น่าจะแบบว่าโดน stun นะครับที่ผมอัพ green เพิ่มแล้วกันเนาะเพราะว่า green มันวางตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ ก็จะเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันเนาะคนดู ถ้ามอนหลุดมาตรงนี้ก็เท่ากับว่า <laughs> มันไม่ไหวนะครับคนดูผมก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับนี่นะ อัพตรงนี้เพิ่มนิดนึงครับนี่มันแล้วมาดูกันมาลุ้นกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้จะทำให้มอนไม่หลุดได้หรือเปล่าตอนนี้อยู่ที่ wave 39นะคนดูนะ บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตึงจัดนะคนดู damage เนี่ย 40,000 เลยนะวง Full LE มีภาคมอนด้วย ครบเครื่องในตัวเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะโอเคครับคนดูตอนนี้มอนหลุดแล้วเนาะก็น่าจะมาจากผมเองนะครับที่วางไม่ค่อยดีนะเพราะว่ามันวางแบบ มันโดน stun นะคนดูมันก็เลยมอนมันก็เลยหลุดเนาะ ถ้ามันไม่โดน stun เนี่ยผมมองว่าน่าจะไหวนะน่าจะไหวชิวเลยแหละนะครับผมเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาอัพตัวนี้เพิ่มนะคนดู โอเค2ตัวนะประมาณ2ตัวน่าจะได้อยู่นะครับ สัก2ตัวเนาะ ช่วยกัน2ตัวน่าจะได้อยู่นะ ประมาณนี้ประมาณนี้เอาประมาณนี้2ตัวก่อนละกันนะคนดูนะ น่าจะไหวอยู่แหละ โอเคครับคนดูตอนนี้บอสก็ออกมาแล้วเนาะก็ ชิวๆนะ ก็สำหรับตัวละครนี้ผมมองว่าตึงนะครับ ชอบเลยนะ คือแบบดีอ่ะมันดี ผมคิดว่ามันน่าจะอัพแพงไปหน่อยนะครับ ในเวลที่ 3 นะคนดูนะ น่าจะอัพถูกกว่านี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าพอมันแพงปุ๊บมันก็ต้องเก็บตังค์อะไรอย่างนี้นะครับผมนะ แต่โดยรวมเนี่ยโหดเลยนะครับ DPS ดี แล้วก็ damage ดี cooldown ก็ดีนะครับผลักมอนได้ด้วยนะ บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องนะครับ ก็สามารถไปหาเล่นกันได้เนาะบอกเลยว่าตัวดีนะครับ พัดลมเบอร์ 3 1%นั่นเองนะครับผมเนาะ